มาอัปเดตนะครับ 21 ซีรีส์เกาหลีนะครับที่จะเข้าฉายทางช่อง NETFLIX ในปี 2023 นะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลย เรื่องที่ 1 Crash Course in Romance ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องราววุ่นๆของคุณแม่เจ้าของร้านอาหารเล็กๆ ที่ต้องการหาติวเตอร์ให้กับลูกสาว ที่ได้มาเจอกับพระเอกที่เป็นติวเตอร์หนุ่มหล่อชื่อดังจอมกวนผู้เข้าถึงยาก รับบทโดยจองคยองโฮและจอนโดยอน ซึ่งปัจจุบันออนแอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องที่ 2 Love to Hate You ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องราวของทนายสาวสายลุย ผู้เกลียดความพ่ายแพ้ให้กับผู้ชาย กับซุปตาร์หนุ่มหล่อผู้ที่ไม่เคยเชื่อใจผู้หญิง นำแสดงโดยยูแทโอ คิมอกบิน คิมจีฮุน และโกวอนฮี มีกำหนดเข้าฉายวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ เรื่องที่ 3 คยองซอง Creature ซีรีส์แนวระทึกขวัญดราม่า เรื่องราวของกลุ่มคนที่ต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดในเมืองคยองซอง หรือกรุงโซลในปี 1945 รับบทนำโดยพักซอจุน ฮันโซฮี วีฮาจุน และคลอเดียคิม เรื่องที่ 4 The Good Bad Mother ซีรีส์แนวดราม่าคอมเมดี้ เรื่องราวของแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องเป็นคุณแม่ใจร้ายเพื่อให้ลูกของเธอได้ดี จนเขาได้เป็นอัยการหนุ่ม แต่เขากลับเกิดอุบัติเหตุจนเสียความทรงจำไป จนกลายมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งทำให้แม่ของเขาจึงต้องกลับมารับบทบาทเป็นคุณแม่ใจร้าย เพื่อช่วยลูกของเธออีกครั้งนำแสดงโดยอีโดฮยอน รามิรัน อันอึนจิน เรื่องที่ 5 A Time Called You ซีรีส์รีเมคจากต้นฉบับของเวอร์ชันไต้หวัน แนวโรแมนติกแฟนตาซี เรื่องราวของหญิงสาวที่สูญเสียคนรักไป และได้ค้นพบว่ามีคนที่หน้าตาเหมือนคนรัก และคนที่หน้าตาเหมือนเธอ แต่จู่ๆเธอก็ได้ย้อนเวลากลับไปยังปี 1998 และกลายเป็นเด็กนักเรียนที่หน้าเหมือนตัวเอง และพบกับคนที่หน้าเหมือนคนรักของเธออีกด้วยนำแสดงโดยอันฮโยซอบ จอนยอบิน และคังฮุน เรื่องที่ 6 The Glory Part 2 part ที่ 2 นะครับ ของซีรีส์ล้างแค้นแห่งปีที่จะมาฉายกันวันที่ 10 มีนาคมนี้ รับบทโดยซงเฮเคียวและอีโดฮยอน เรื่องที่ 7 นะครับ Sweet Home ซีซั่น2นะครับ เป็นซีซั่น2 ของซีรีส์แนวระทึกขวัญสัตว์ประหลาดนะครับ ที่จะได้มาติดตามการเอาชีวิตรอดของผู้พักอาศัยในอพาร์ตเมนต์ที่ยังรอดชีวิตอยู่ รับบทโดยซงคัง อีจินอุก โกมินชี อีชียอง และพักยูยอง เรื่องที่ 8 DP ซีซั่น2ซีซั่น2 ของซีรีส์ที่ตีแผ่วงการการเกณฑ์ทหารของเกาหลี ที่ยังจะคงเล่าถึง 2 คู่หูทีมล่าทหารหนีทัพทีมเดิมของเรา รับบทนำโดยจองแฮอินและคูฮโยฮวาน เรื่องที่ 9 Song of the Bandits ซีรีส์แนวย้อนยุคแอคชั่น เรื่องราวในยุคที่ญี่ปุ่นเข้ามามีอิทธิพลในเกาหลี ที่จะเล่าถึงกลุ่มคนที่แตกต่างกันทั้งอาชีพและแรงจูงใจ แต่ต้องมาร่วมมือกันปกป้องครอบครัวและพวกพ้องของพวกเขา นำแสดงโดย คิมนัมกิลและซอฮยอน เรื่องที่ 10 Mask Girl ซีรีส์รีเมคจากเว็บตูน เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่มั่นใจในหน้าตาของตนเอง โดยกลางวันเธอจะทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดา แต่ตอนกลางคืนเธอเป็นไลฟ์สตรีมเมอร์สาวผู้ปิดบังใบหน้าด้วยหน้ากาก ที่วันหนึ่งเธอเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน นำแสดงโดยโกฮยอนจองและนานะ เรื่องที่ 11 Blood House ซีรีส์รีเมคจากเว็บตูน เรื่องราวของชายสองคนที่ได้เข้าสู่วงการเงินกู้นอกระบบ ในฐานะแก๊งหมาล่าเนื้อ เพื่อหาเงินมาปลดหนี้ให้กับตัวเอง นำแสดงโดยอูโดฮวานและอีซังอี เรื่องที่ 12 Celebrity ซีรีส์ที่จะถ่ายทอดเรื่องราวเบื้องหลังชีวิตอันสวยหรูของเหล่าเซเลบที่เต็มไปด้วยความหรูหราและการแข่งขัน นำแสดงโดยพัคคิวยอง คังมินฮยอก และอีดงกอนเรื่องที่ 13 ดูน่าซีรีส์รีเมคจากเว็บตูน เรื่องราวของนักศึกษาหนุ่มธรรมดาทั่วไป ที่ได้ค้นพบว่าผู้หญิงที่พักอาศัยอยู่ที่ห้องด้านล่างของเขา คืออดีตไอดอลสาวชื่อดังทำให้เรื่องราวความรักของพวกเขาจึงได้เริ่มต้นขึ้นนำแสดงโดยยังเซจงและซูจี เรื่องที่ 14 Destined with You ซีรีส์แนวโรแมนติก เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้ค้นพบกับเอกสารลับที่ถูกปิดผนึกมากว่า 300 ปี กับชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นผู้รับเคราะห์จากเอกสารฉบับนั้นนำแสดงโดยโรอุนและโจโบอา เรื่องที่ 15 Daily Dose of Sunshine ซีรีส์แนวการแพทย์เยียวยาหัวใจ ที่จะเล่าเรื่องราวของเหล่าคนที่ทำงานในแผนกจิตเวชที่จะเล่าผ่านพยาบาลสาวที่เพิ่งถูกย้ายมาทำงานอย่างแผนกนี้ รับบทนำโดยพักโบยอง ยอนอูจิน และจางดงยุน เรื่องที่ 16 Goodbye Earth ซีรีส์แนวดราม่าที่จะเล่าเรื่องราวในช่วงก่อนวันสิ้นโลก เมื่อเหลือเวลาเพียงอีก 200 วันก่อนที่ดาวเคราะห์น้อยจะพุ่งชนโลก ที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของผู้คนบนโลก และการใช้ชีวิตในเวลาที่เหลืออยู่ของพวกเขานำแสดงโดยอันอึนจินและยูอาอิน เรื่องที่ 17 Queen Maker ซีรีส์แนวดราม่าเรื่องราวของการผลักดันและการปั้นทนายความสาวด้านสิทธิมนุษยชน ผู้ต่อสู้เพื่อประชาชน ให้ขึ้นเป็นนายกเทศมนตรีของกรุงโซลด้วยฝีมือของผู้เชี่ยวชาญ ด้านการให้คำปรึกษาภาพลักษณ์ผู้บริหารองค์กรสาวผู้มากประสบการณ์ รับบทนำโดยคิมฮีเอและมุนโซรี เรื่องที่ 18 King the Land ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องราวของทายาทตระกูลเศรษฐีเครือคิงกรุ๊ปผู้ไม่สามารถทนกับรอยยิ้มอันจอมปลอมได้ กับพนักงานสาวของโรงแรมคิงผู้มักจะมากับรอยยิ้มอันสดใส รับบทนำโดยอีจุนโฮและยุนอา เรื่องที่ 19 Behind Your Touch ซีรีส์แนวดราม่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นที่เมืองเล็กๆในชนบท บอกเล่าเรื่องราวของสัตวแพทย์หญิง ที่สามารถใช้พลังจิตได้โดยบังเอิญ และเธอต้องมาช่วยนักสืบหนุ่มไฟแรง โดยใช้พลังของเธอในการไขคดีที่เกิดขึ้นในเมืองแห่งนี้นำแสดงโดยอีมินกิ ฮันจีมิน และซูโฮ เรื่องที่ 20 Black Knight ซีรีส์รีเมคจากเว็บตูน เรื่องราวที่เกิดในโลกอนาคตที่เกิดวิกฤตมลพิษทางอากาศ และเหลือผู้รอดชีวิตเพียง 1%ซึ่งทำให้คนส่งของเป็นอาชีพที่สำคัญและเป็นความหวังของผู้คน ที่จะเล่าเรื่องราวของอัศวินขนส่งในตำนาน และการเดินทางของเขา นำแสดงโดยคิมอูบิน และอีซอม และเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องที่ 21 See You in My 19th Life ซีรีส์รีเมคจากเว็บตูน เรื่องราวของหญิงสาวที่สามารถจดจำชีวิตในแต่ละชาติของเธอได้จนกระทั่งมาถึงชีวิตที่ 19 ของเธอ ที่เธอต้องการกลับไปหาชายหนุ่ม ที่เธอเคยเจอในชีวิตที่ 18 ด้วยร่างใหม่ของเธออีกครั้งหนึ่งนำแสดงโดยชินเฮียซอนและอันโบฮยอน เป็นไงกันบ้างครับ กับทั้งหมด 21 ซีรีส์นะครับของปีนี้นะครับ ซึ่งยังไงถ้าเกิดผมได้ดูยังไงก็จะมารีวิวแน่นอนนะครับสำหรับบางเรื่องที่ยังไม่ได้บอกวัน on air ก็คือยังไม่ได้กำหนดฉายนะครับ เดี๋ยวยังไงมีอะไรมาเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ